อืม
บ่เห็นตัวบอนปลาก็ได้
มันเย็นมันเย็น คนก็บ่หลายนะ ตีบ่แตกเนาะ มาจากบ้านไหนอ้ายเจ้านี่
มาจากบ้านจันเพ็ญตัวน้อย
จันเพ็ญ บ่ อืม ก็บ่ไกลเนาะก็แม่นตกไทเตางอยรู้จักเขาก็มาเนาะ
ฝาก ทั้งพุทธฝากเตางอยทั้งพุทธ
อืม แม่ลียังมาบ่ไกลมาบ่ใกล้ตัวน่ะ กุดบากพู้
ที่ว่า
บ้านบัวกุดบากพู้
บัวบ่
แม่น เพิ่นเสื้อเขียวยังเก็บบ่เบิดยังปิดบ่เบิดอยู่ได้เว้าบ่ได้มันได้อยู่ได้น่ะ
บรรยากาศบ่ดีถ้าแม่นมันบ่มีปลาก็ ร้อนก็เป็นตาเล่นน้ำอยู่ อันนี้ผัด
อืม
อากาศผัดหนาวปลาบ่มีแน่ก็ แห้งหนาวแห้งไปเจ็บ
เรายังอันน่ะปลาเราอยู่พู้ในแหเราน่ะนะ ปลาขะแยงมัน ปลาขะแยงมันหลาย
ไปทาง คอยลงไปทางไทย
มันเย็นอากาศมันเย็นเนาะมันก็เลยน่ะเนาะ17องศานะครับ
โจรถองเต็กเนาะ
ลดลงเรื่อยนะครับฝนก็เริ่มปล่อยๆแล้วนะครับ
ตักมาเตะเต็มใหญ่มาเต็ม บ่ได้ละน้อยๆนี่
ต้องใจมักดีได้จึงอยู่ได้หนาวก็หนาวแบบนี้ มันคือผู้พานมี นะ
มันเขาว่าฮือห่างจากนี่ไปบ้านหนองน้ำค่ำว่าซั่น
หือ
เมื่อวานเนี่ยเขามาย้ายห่างจากนี่ไปบ้านหนองน้ำค่ำเขาว่าหนองน้ำค่ำมีปลาหลายกว่านี้
อืม มาดูเมลีนะครับ นี่โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ตัวนึง
ตัวหนึ่ง ปลาเหือบอนฮัก
น้องยังก่อนนี่น้องหำหดบ่น้องอันนี้ มาแต่ใดหนาวคุเทื่อ นั่นได้ตัวหนึงนะ
ตัวใดตัวใหญ่เว้ยคือว่ามีปลาข้าวปลาดูวะ
ถ้าเบิ่งเพิ่นนี่เด้อ เอานู่นตึงฝั่งนี้เจ้าประมาณอยู่นี่นี่ เป็นหลีเนาะลาวเนาะนั่งอยู่ใน ยางน่ะก็อันนั้น
นั่งทางเดียวเนาะ
เออ ฝีมืออีหลีเลย
ข้อยก็เข้างุ้มหัวแล้วนะ หัวกึ่งทั้งคุณแล้ว
เอา
ลองมึงดู
เฮ้ยได้การนั่น เออหุบไว้มันแตกลายแตกกว้างลายมันได้ลายโพดเด้ <coughs> เมลีมันลงนานแล้วบ่นี่
ยายมาก็แต่วันพระ
มันอังคารบ่ อ๋อ
อาทิตย์ เขาผาน้องนั่นก็มา
อืม
เมื่อจังเมื่อนอนบ้านคืนเดียวนี่เพิ่นเอากลับคืนมา
อืม เจ้าน้อยน้องตึกน้องห้างไอ้นี่เขากำลังเป่งน้ำบ่สูบน้ำบ่
บอกเขาลองเป็นน้ำบ่
อืม เขาให้ตึก หยุดตัว ปลามันบ่ค่อยคือตะกี้แล้วน้องห้าก็ได้
มาให้ยายหัน
ได้ตัวละ
เออปะตัวหนึ่ง
บ่ ใหญ่วะ
เลยได้
แม่นบ่ เออได้การแล้ว
บาทแรก
อืม
ปลาบ่ทันได้อันนั้นเนาะปลาบ่ทันได้ย่านบ่แรก
มันบ่เล่นมันหนาว คนก็บ่หลายนำหั้นนะเนาะผมว่า น่ะ เอาอีกแล้ว
น้องนั่นคนหลายจริงๆอยู่มันก็
ได้บ่
เออ
น้องนั่นได้แม่นบ่
โอ้ย ยายก็ยังว่าเทิงปลาชูดเทิงปลาปาก เทิงปลาน้อยนั่นก็โอ้ยบักกบจนยานอ้าวว่าอีแม่รถ ได้รถอายอีแม่
เห็นบ่เราได้2-3ตัวได้แต่ละเทื่อนั่น มานดีนะเห็นเราเห็นบ่ ปลาชะแงงเนาะส่วนมากเนาะ
ที่หมูแตะ อ้าวหนาว
อืม มันหนาวเนาะ มันบ่ค่อยแล่นบ่ค่อยนะ
บรรยากาศบ่เป็น
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ 17 องศาครับ ฝนก็ตกปรอยๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ฮ้อนแด้